เรามาตามข่าวสารของมุสซาดิยาบี้กับทางแอสตันวิลล่ากันหน่อยนะครับเหมือนว่าทางห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังไม่ใจอ่อนนะครับปัดข้อเสนอของวิลล่าทิ้งเลยในการขอซื้อดิยาบี้ครับเขาขอ60ล้านยูโรขึ้นไปอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสกายเยอรมนีครับบอกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้างขายยาครับได้ปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวมุสซาดิยาบี้ของแอสตันวิลล่าพร้อมกำหนดค่าตัวที่60ล้านยูโรดิยาบี้คนนี้ตกเป็นเป้าหมายของแอสตันวิลล่านะครับโดยทางแอสตันวิลล่าเองก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดิยาบี้ได้เป็นที่เรียบร้อยและเริ่มเจรจากับห้างขายยาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วแอสตันวิลล่าได้ยื่นข้อเสนอก้อนแรกไปนะเป็นจำนวนเงินต้น35ล้านยูโร add-on อีกราวๆ10ล้านยูโรครับซึ่งมันไม่เพียงพอจนทางเลเวอร์คูเซ่นเองปัดข้อเสนอทิ้งไปเลยเราต้องบอกว่าอดีตเด็กปั้นของเปเชอย่างดิยาบี้เป็นตัวหลักที่เบอารีนามาเป็นเวลา4ฤดูกาลทำผลงาน49ประตูจาก172เกมนะครับและเลเวอร์คูเซ่นตั้งราคาไว้ที่60ล้านยูโรสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาอีกถึงปี2025หากวิลล่ายอมจ่ายค่าตัวก้อนนี้นะจะเป็นการทำลายสถิติแพงสุดของสโมสรโดยก่อนหน้านี้เป็นของเอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับ38ล้านยูโร ยังก็ตามเราก็ต้องคาดการณ์ว่าวิลล่าเนี่ยจะเจรจาต่อรองต่อไปเพื่อขอลดค่าตัวของดิยาบี้โดยกุนซืออย่างเอเมรี่หรือว่าอูนาเอเมรี่เนี่ยต้องการศิษย์เก่าสมัยอยู่เปเชเข้ามาเสริมทัพสำหรับโรยฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลที่มาถึงขณะเดียวกันก็มีรายงานจากฝั่งอังกฤษครับบอกว่าแอสตันวิลล่าก็พิจารณาแบรนแดนจอห์นสันครับปีกชาวเวลของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับจะหากว่าไม่ได้มุสซาดิยาบี้มาจากเลเวอร์คูเซ่นนะโอ้โหต้องมาตามนักเตะคนนี้เคยเป็นข่าวกับอาร์เซนอลนะครับแต่ข่าวเงียบไปแล้วนะเวลานี้กลายเป็นแอสตันวิลล่าที่โหมหนักเลยว่าจะเอาให้ได้ทุกคนมาตามกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงจัดไปฮะวัยรุ่น